คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่ช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องตะวันอาบดาวนะครับเป็นละครเรื่องใหม่นะครับผมของบริษัทปรากฏการณ์ดีนะครับกับทางช่องเจ็ดสีนะครับเป็นละครใหม่นะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับพระนางนะครับผมนั่นก็คือเข้มหัสวีนะครับแล้วก็ฐิสาวริฐิสานะครับและร่วมด้วยพี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆของการถ่ายทำที่เริ่มต้นนะครับเอามาให้ทุกคนดูนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนฟังก่อนละกันนะก่อนที่จะไปดูเบื้องหลังกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับผมเมื่อน้องชายฝาแฝดถูกฆาตกรรมอย่างมีเงื่อนงำหนุ่มนักข่าวต่างประเทศจึงสวมรอยเพื่อสืบหาความจริงเขาเข้าไปพัวพันกับทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยรวมถึงนักธุรกิจสาวใหญ่ที่น้องชายเป็นคู่ควงลับๆขณะเดียวกันหลานสาวไฮโซของนักธุรกิจหญิงก็พยายามที่จะกีดกันเขาออกจากชีวิตของน้าสาวเพราะคิดว่าเขาคือน้องชายฝาแฝดความใกล้ชิดก่อให้เกิดความรักแต่อันตรายกลับยิ่งทวีคูณเมื่อพวกเขาเข้าใกล้ความจริงและรู้ว่าคนที่ร้ายที่สุดคือคนใกล้ตัวที่ไม่คาดคิดนะครับเป็นเรื่องราวนะครับผมของฝาแฝดคู่หนึ่งนะครับนั่นก็คือเข้มหัสวีรับบทเป็นทั้งแฝดพี่และแฝดน้องนะครับคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักข่าวต่างประเทศนะครับผมส่วนแฝดอีกคนหนึ่งเนี่ยถูกฆาตกรรมตายนะครับทำให้แฝดอีกคนหนึ่งนะครับผมนักข่าวเนี่ยเข้ามาตามหาความจริงนะครับผมว่าใครนะครับผมเป็นคนฆ่าแฝดเขานะฮะโดยที่มาสืบจากคู่ควงของฝาแฝดของเขาเนี่ยคือพี่ยุ้ยจิรนันท์นะครับผมเป็นสาวใหญ่เป็นนักธุรกิจสาวใหญ่นะครับซึ่งมีหลานสาวนะครับผมเป็นสาวไฮโซนะครับที่รับบทโดยทิสานะครับทิสาเนี่ยเขาก็พยายามกีดกันเข้มออกไปนะครับเพราะว่าเข้มคิดว่าเข้มเนี่ยคือแฝดคนที่เป็นคู่ควงของน้าสาวนะครับและทำให้ทั้งคู่เนี่ยเกิดมีความตกหลุมรักกันนะฮะแต่ว่าพอเรื่องราวมันดำเนินไปนะครับผมความจริงมันก็เปิดเผยนะครับและอันตรายเนี่ยมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วคนที่ร้ายที่สุดก็คือคนที่ใกล้ตัวโดยที่แบบไม่มีใครคาดคิดเลยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องย่อนะครับผมของเรื่องตะวันอาบดาวนะครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะหานวนิยายมาอ่านให้ทุกคนฟังนะในขณะที่รอละครนะครับผม on air เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมเราไปดูเบื้องหลังกันดีกว่านะครับเป็นเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะไม่มีอะไรมากมายนะครับเครดิตเบื้องหลังนะครับผมก็จากแฮชแท็ก IG นะครับตะวันอาบดาวเลยนะครับขออนุญาตแฮชแท็กรวมๆนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปไปดูเบื้องหลังกันครับ
ร้อนไหมคะคุณเข้ม
ไม่ร้อนครับ โกหก เช้าเช้าอากาศ
ร้อน
เล่นอีกทีนะเป็นแคบนะคะ
วิน ดี ยินดีครับ
สู้ๆค่ะสู้ๆ
อ๋อโซนโซน
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่มาหาเกรซในวันนี้มากๆเลยนะครับ ก็วันนี้มาทำบุญกับละครตะวันอาบดาวนะครับ ก็ เปิดกล้องไปแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายทำอยู่เลยครับ ก็เอาเป็นว่า อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับ
ตื่นหรือยังคะเนี่ย
ไปไหนของผม
ไม่ได้หลับเลยค่ะ เหรอคะ
ถ่ายทำอย่างหนักหน่วงมาทั้งวัน
บรรยากาศสดชื่นไหมคะ
ก็คิดเอาแล้วกันโทษครับโทษ
ร้อนไหมคะคุณเข้ม
ไม่ร้อนครับ โกหก เช้าเช้าอากาศวิตามิน
ร้อน
เล่นอีกทีนะเป็นแคบนะคะ
ดี ยินดีครับ
สู้ๆค่ะสู้ๆ
อ๋อสดสด
ทำอะไรอะคะ
พยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ
คือเขาใช้สามกล้อง
สดชื่นแจ่มใส
กล้องหนึ่งออกไป
สดชื่นแจ่มใส
สดชื่นแจ่มใสครับ เพราะว่านี่ก็ได้คาถาดีจากวิทูล เป่าเมฆให้ เราก็สามารถทำงานต่อได้ และอีก sequence เล็กๆน้อยๆก็เสร็จครับวันนี้ไม่น่าจะเกินทุ่มครึ่งพวกเราจะได้กลับบ้านกันไปพักผ่อนนะครับ
ทุ่มครึ่งหรือเที่ยงคืน
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้สารวัตรยังแต่งตัวไม่เรียบร้อย
มาเต็มมากนะคะ
คอนอะไรอ่ะ
หน้าไปเหี้ยตายนะ
เออเดี๋ยวงั้นเราไปตัดบ้างดีกว่า คันอยู่แล้วโมโหว่ะ โมโหทำไม เราเดี๋ยวจะไปตัดผม ไม่เป็นไรนี่เนาะ
นั่นแหละพระเอกกระโดดไปแล้วก็
กระโดดอีกสักคนนึงไม่เป็นไรหรอก วิทูลท้า
แหมไม่ดูแลเราเลยนะวันนี้พี่ทูล
ดูแลตัวเองอยู่ตอนเนี้ย
เราด้วย เหลือ